ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกแล้วครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาเบิ่งติดตามตัวเลขแนวทาง หวยซองเงินล้านเนาะครับเนาะ ครับก็มี FC หลายคนละท่านอยู่คอมเมนต์มาหาพ่อแต้มเนาะครับเนาะว่า หวยซองเงินล้านคือบ่เห็นลงมาซั่น ครับก็ได้มาแต่หลายมื้อแล้ว FC แต่ว่าพ่อแต้มก็ยังบ่ทันมีเวลา <laughs> ครับก็ ใกล้แล้วนะครับเนาะมื้อนี้14 15 16ก็ใกล้แล้วนะครับ เอาพ่อแต้มพามาเบิ่งเนาะครับเนาะว่าได้ตัวใดมาตัวใดนะครับ16 มิถุนายน66นะครับ หวยซอง หวยซองเงินล้านนะครับเนาะ บนล่างนะครับ ครับบนเห็นว่าบนล่าง4 4กับ6นะครับ เน้นที่6นะครับ4กับ6เน้นที่6บนล่างนะครับเด้อ FC งวดนี้มีเน้นนะครับเนาะ แต่ว่าจับคู่เพิ่นก็ให้มา อย่างละ4คู่คือเก่านะครับเดี๋ยวพ่อแต้มก็จะมาซอยตัดกันอีกนะครับเนาะ ครับหลัก4 4 1 4 3 4 6 4 8นี่คือหลักสี่นะครับ สี่หางเหมือนเดิม วันนี้หลักหก 6 1 6 3 6 6 6 8นะครับ สี่หาง มันนี่ เพิ่นเน้นมาให้คือ6นะครับเนาะ แต่ว่า4เฮามักเฮาก็เอาเนาะ FC เนาะ อันนี้พ่อแต้มกันที่มาซอยเบิงซอยเน้น <laughs> เน้นซอยกันนะครับ FC มักตัวใดสอบตัวใด นะครับ ส่วนตัวพ่อแต้มนะครับมัก ถ้าลักซี พ่อแต้มมัก41พ่อแต้มคนนี้นี่ให้เนาะครับเนาะนี่ ว่าลักซีนะครับ อันนี้คือมักส่วนตัวนะครับเด้อ FC แต่ว่างวดนี้เพิ่นเน้นไม้6วันนี้ลัก6นี่พ่อแต้มมักตัวนี้ครับ63นี่คือโปรแกรมเน้นมักส่วนตัวนะครับเลขที่น่าลงทุน หรือว่าชิมา66 FC เป่าอีกทีแต่ว่าก็ตามที่เพิ่นเน้นมากก็6เนาะครับ FC เนาะก็มี61 63 66 68นะครับ เอามักตัวใดชอบตัวใดกับเพิ่งพิจารณาเอาเนาะ FC เนาะ ครับนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอเน้นย้ำอีกเด้อครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใด ก็ให้เลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะครับเนาะ ครับ ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับ หวยซองเงินล้านนะครับเนาะวันที่16มิถุนายน66นะครับบนล่าง ครับวิ่ง4กับ6เน้นที่6นะครับเนาะ ครับ41 43 46 48ส่วนตัวพ่อแต้มมักก็คือ41กับ48นะครับ ส่วนหลัก6ก็มี61 63 66 68อันนี้พ่อแต้มก็มักส่วนตัวพ่อแต้ม63 68นะครับ FC มัก61 66ก็เอาเนาะครับเนาะเพราะว่าก็มีแค่นี้ นะครับ เอาพ่อแต้ม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ FC กดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม ครับติดตามสอดแสวงหาตัวเลขแนวทางครับมาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคน ครับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันนะครับเด้อ FC ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม